Oh, you're so funny.
กินมาก
สวัสดีครับวันนี้เรามาที่ร้านเนื้อแท้นะฮะพอดีเมื่อคืน ฝันว่า เจอบังโตอ่ะผมก็คิดถึงพี่เขาอ่ะแล้วผมเคยมากินร้านพี่เขานะแล้วก็เลยวันนี้ก็มีธุระแถวนี้พอดีนะครับ ก็เลยแวะมาที่ร้านนะฮะร้านเนื้อแท้ ก็มานั่งกินกัน ก็ร้านแกอร่อยมากเลยแล้วเดี๋ยวเราไปกินเมนูอะไรกันยังไงก็
เดี๋ยวถ่ายให้ดู
ถ่ายให้ดูกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ เนื้อแท้ สาขา
หนองจอกอยู่แถวหนองจอก
หนองจอกฮะ
ใช่
อยู่ในร้านอยู่ในปั๊มเนาะ
อยู่ในปั๊ม
ป ตท
ก็ น่าจะต้องรอคิวนิดหน่อยอ่ะ เดี๋ยวไปจองคิวกันครับ
100 กรัม200แต่ถ้าเกิดเรากินชิ้นนี้คงกินไม่หมดแน่เลยเราสั่งชิ้นเล็กๆมากินกันไหมเอาไหม เออ ก็เอา นู่นอ่ะเอา555เลยอ่ะเอาชิ้นละ555
มันเยอะเหมือนกันนะ
เอาชิ้นไหนเลือกเอา
พี่เลือกเลยไม่รู้หนูไม่รู้
เอาชิ้นนั้นน่ะพี่555เนี่ย
อันนั้นซิปลอยนะครับ
ครับซิปลอยเอาซิปลอยครับ
55 5ครับผม ตรงนู้นอันนี้ลงมาอีก
อันลงอันนั้นนะ
ครับ ตัวนี้เอาเป็นความสุกระดับไหนดีครับ
มีเดียมแรเหรอครับ
มีเดียมแรครับ
ครับผม
เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะครับ
ได้ครับ
เอาเมนูมาดู
มีเดียมแรเครื่องเคียงเลือกได้2อย่างนะครับ
มีอะไรบ้างครับ
มีผัดผักน้ำมันมะกอกขนมปังกระเทียมเฟรนช์ฟรายมันบดไข่ดาวข้าวเปล่าเส้นพาสต้า
เอาเป็นปังกระเทียมกับเฟรนช์ฟรายไหม ปังกระเทียมกับเฟรนช์ฟราย
ปังกระเทียมกับเฟรนช์ฟรายครับ
ครับผม
รับอะไรเพิ่มไหมครับ
ดูข้าวก่อน นี่อะไรนี่มา
เอามันดี้ครับ
มันดี้เนื้อตุ๋นครับ
เนื้อตุ๋นใช่ไหม
เอามันดี้ธรรมดาเอาแต่ข้าวใช่
นี่เปล่า ได้ครับ
แล้วก็
เอากะเพราเนื้อบดคลุกข้าว
เกาเหลาหม้อไฟหรือว่าเป็นเกาเหลาแบบถ้วยดีครับ
เอาเกาเหลาเป็นถ้วยครับ
เป็นถ้วยครับ
แล้วก็ เท่านี้ก่อนได้ครับเดี๋ยวผมดูไปเรื่อยก่อนผมสั่งก่อน
ครับรับเป็นน้ำอะไรดีครับ
เอาชามะนาวครับ
ชามะนาว refill ครับ
ค่ะสอง
สอง
สองแก้วเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ครับตอนนี้เราก็สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ตื่นเต้นมากเลยเราสั่งสเต็กมากินชิ้นหนึ่งเนาะแล้วตอนนี้ผมกำลังหาอะไรหย่อยๆไปเรื่อยแต่ว่าทีเนี้ยกับข้าวที่ร้านบังโตอะครับ
อ๋อ
เขาอย่างหนึ่งนะมันเยอะ คือผมก็ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่าเดี๋ยวเรารอดูชุดแรกก่อนนะว่าหมดหรือเปล่าตอนนี้เราคิดถึงน้องๆเรามากเลยนะครับเราอยากให้น้องๆเรามาให้ดูเยอะๆให้เพื่อนๆดูเยอะๆนะแต่ว่า เราก็
มากันแค่สองคน
แค่สองคน ก็ไม่รู้จะกินจริงๆอยากกินแกงกะหรี่นะแกงกะหรี่เนี่ยแต่ว่าแฟนผมกินไม่เป็น ผมก็เลยกลัวกินไม่หมดนะคนเดียว น่ากินมาก
ตอนนี้เราสั่งอะไรไปบ้าง
เราสั่งข้าวมันดี้นะฮะเป็นข้าวเปล่าข้าวมันดี้อย่างเดียวแล้วก็ กะเพราคลุกข้าว
เนื้อบด
เนื้อบดไข่ดาวแล้วก็เกาเหลาเนื้อรวม นะฮะเป็นไม่สั่งเป็นหม้อไฟนะสั่งเป็นถ้วย แล้วก็สเต็ก rib สเต็กเป็นตัว
เทนเดอร์ลอย
tenderloin ใช่ tenderloin ใช่ไหม tenderloin
ที่เขาพูด
ใช่เป็น tenderloin นะฮะแค่นั้นเลยจริงๆตอนแรกอยากสั่งชุดไอเสืออีสานนะผมอยากสั่งชุดเสืออีสานแต่ผมว่ามันอุตส่าห์มานะเทียมันกลัวกินไม่หมดไง แต่อยากกินผักบ้างไม่มีผักเลย ผมเสียดายจังอยากกินไปหมดเลยนะครับเนี่ยผัดขี้เมาเนื้อโอ้โหผมอยากกินไปหมดเลยอ่ะ เนี่ย ดูดิ เมนูน่ากินมากเลยนะ
สุดยอดเลยสุดยอด เรียบร้อยแล้วครับ ดูพี่เขามาถามตลอดนะถามจนเราถามตลอดเลยว่าสั่งหรือยังอะไรหรือยังเนาะเขาดูแลดีมากเดี๋ยวเรามาดูตอนอาหารมาถึงครับขอบคุณครับ
ไปลุก อยากลองเข้าไปแบบดูกระเพราจังเลย
มันน่าดูฮะ
บางครับผมทุกอย่าง เกาเหลามาแล้วน่ากินมากเลยแต่เรารอข้าวก่อนเนาะ ครับ มาร้านนี้อะไรแบบไม่เคยต้องปรุง ขอบคุณครับ
อาหารมาไวมากอะ
ฮะ
เนาะอาหารมาไวมาก
ใช่ ไม่เกินไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำนะเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวขอชิมก่อน ปกติมาใส่แค่พริกอย่างเดียวเลยนะ อร่อย
ตักให้ดูหน่อย
ฟินมากเลยดูเนื้อแบบสไลด์แบบเนื้อดีๆเลยบางๆ นี่แล้วเนี่ยอันเนี้ยปกติถ้าเป็นคนพุทธหรือคนอะไรกินเขาจะเป็น <coughs> กากหมูกากอะไรนะนี่มันเป็นมันเจียวอ่ะ
อืม
โอ้อย่างดีเลยอ่ะ
มันเนื้อ
ผมกินให้ดู ฟินมาก
รอหนูก่อน เงี้ยว ข้าวกะเพราเนื้อบดทรงข้าว หอมมากอยากให้ได้กิน หอมจริงค่ะ ดี
ก็ กินแล้วนะครับ คำแรก
รอเนื้อไม่ไหว
นุ่มมาก หน่อมต้องได้เคี้ยวหน่อยนะกินเนื้อ
ข้าวขอดูข้าวหน่อย
ข้าวมันดี สมคำล่ำลือ ขอชิมกะเพราหน่อย
อืม ขโมยอ่ะ
ข้าวกรอบ
สุดยอด กินไหม หอมไหม
หอมกระทะมากคือเขาผัดแบบ texture ได้มาก หอมจริง กะเพรากรอบก็แบบกะเพราสดๆอ่ะ จริง
<laughs> เดี๋ยวเรามาถ่ายอีกทีตอนสเต็กมานะคะ ว้าว
Done it, I done this before you fall. I won't catch you, don't know I'm stalling. 'Cause you love to have 'em all crying. Calling me sweet.
อุ๊ยเผลอชิมก่อนเลยละกันชิ้นนี้ อืม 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 ชิ้นใหญ่ๆเต็มๆดู จิ้มเกลือด้วย ดู อืม อืม
หอมไหมอ่ะ อยากกินบ้างอ่ะ ขอดูหน่อย
ให้ตากล้องกิน
อืมอร่อยมากเลย มาแล้ว
ฟินมาก ขอบคุณครับ
ใส่อะไรเพิ่มพริกไทยเหรอ
พริกไทยพริกไทย อีกชิ้นแล้วกัน คือต้องบอกชิ้นนี้ก็พอได้เคี้ยวหน่อยนะจะมีเอ็นหน่อยแต่ว่าชอบมากเลย
ฟินๆเลย ฉ่ำมากเลย ฉ่ำๆเลยนะ อย่างฟิน เห็นมันอย่างเงี้ย เห็นมันอย่างเงี้ย ก็กำลังฟินอยู่ คือมันเนี้ยพอเคี้ยวมันแตกปึ้มเลยนะ นุ่มเลย มันนุ่มมาก
Take it, baby, baby, I ain't scared to take it. Oh, and maybe when I take it, oh, I feel it coming down too strong. 'Cause I want ya, and it's hard to resist. 'Cause I need ya, and it's hard, baby, yeah, 'cause I believe ya. Hold me tight, holding on tonight. Golden cup, get to you clean and proper. We are moving, no weekend lover. You gon' let me on your mind forever. Ever, lights, baby, turn it down, make it sweet and ready. Go slow, keep it nice and steady. Know that you've been keeping patience. Too bad I've been sticking out your mind. I know you like it how I rock it from behind. You know you stranger how you taking all my time. Left, right, yeah, you took it all night. Too bad I've been sticking out your I know you like it how I rock it from behind. I know you stranger how you taking all my time. Left, right, yeah, you took it all night. Show me the car when you turn me on. The way you telling me you wanna me down. Pick it up, boy, you tryna find the pieces when you rip it up. I like when you sensual when you take it off. And you know that I'm bad. Too bad I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know you stranger how you taking all my time. Left, right, yeah, you took it all night. Too bad I've been sticking on your mind.
ขนมปังกระเทียมนะ
I know you like it how I rock it from behind. I know you stranger how you taking all my time. Left, right, yeah, you took it all night.
อื้อหือ หอม มันหอมกระเทียมหอมกระเทียม อื้อหือ ถ้ามีน้ำแกงมีอะไรชุบนะชุบแบบให้ชุ่มแล้วกินอ่ะอื้อหือ อร่อย
Wasting my time. I don't know why I can't get you out.
ก็เรียบร้อยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เรากินเรียบทุกอย่าง ก็อย่างที่เดี๋ยวผมสรุปให้นะ คือร้านนี้ยังไงก็เป็นร้านในตำนานนะ อย่างที่บังโตเขาพูดนะครับ อยู่อย่างเป็นตำนาน นะฮะผมเชื่อบังครับ ก็อร่อยจริงๆฮะ ทุกอย่าง ในร้านนะฮะไม่ผิดหวังเลยจริง ๆ ที่เรา มากินเนาะ กี่ครั้งกี่ครั้งถ้าผ่านมาแถวนี้ยังไงผมก็จะกินที่นี่ทุกครั้งนะฮะ ไม่ผิดหวังเลยทุกครั้งไม่ผิดหวังเลย ขอบคุณมากครับที่เปิดร้านดีๆอย่างนี้ครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ก่อนจากไปนะครับ ผมก็อยากให้กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะ กดติดตามต่อให้มีใครจะรีวิวเยอะยังไงเนาะ ก็อย่างว่าครับร้านนี้เขาแน่นอนอยู่แล้ว ครับผม จากลากันไปครับวันนี้อิ่มท้องครับรอดตายอีกหนึ่งมื้อครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
Where do I go? I was in the chase, caught a flat on road. It was all love, X no O. I was feeling rich, but we turned out broke.